สบายดีพี่น้องมื่อนี้เขาสเสด็จเข่าปา่าคือเก่าไปหันไป,ไป,ไปเสาสิไปนําหมูมาอนี้เพราะเขายิงหมูป่าถทีนนยนนยอยู่แต่บ่ตายมาอน,นี้เอาไปมืนเนี้ครบทีมง,งานเขาพี่น้องมีเบาจอยสเน่แล้วกับเบาปูไทยหอยชาร์เนียพี่น้องแล้วก็บเบาซิดพ่อไปน,น,าน,ไปนปาํานเนี่ยสีาพาขึ้นไปนําหอยหมูป่าหรือว่านําหมูป่าตัวเอายิงสิพาเขึ้นไปลังเบิ่งไปพี่น้องไปมันเจอโชคเขาอัดเสด็พ่อมันเห็นและพี่น้องก่อนเขาสิไปลัดเบิ่งหมูก็เขาเห็ดตูบนอนก่อนหยาดฝนตกนะ ชิโนนได้หวยแล้วบรดนี้นีนอนนี่เนาะนอนนี่แล้วแล้วอริีงข้าวขีน้ำเลยป่ะคนตกก็ชิวนี่แหละเป็นน้องเ้ยนี่คนตกก็อยู่ในตู้นี่แหละกินข้าวี้น้ำแล้วเขาจะไปหลัดบึงมูก่อนไปทำบึมูตัวยิ่งนแล้วจิเงข้าพี่น้องพี้นแกนมเลกยกเลยินข้าวเทียงแล้วแะไปนทำโม่เตาแล้ว <laughs> Thằng này là phía nọ, họ nhìn bạn ở theo đây đấy Đang cho lọ lọ thân vào กายเจอไปเพนงหอยมันก็ยังบวเห็นอยู่เพราะว่าฝนตกห่มเมื่อคืนเลยนะแล้วสิลัดหลัดลงลงลงเบอร์เลาะตามสายหอยลงเบิร์เขานำหมูมาเจอขมืดกินพี่น้องเขาขึ้นมาจะนำหมูสังเกตเลยนีะเป็นเลิงของใยกินมันได้หมดพี่น้องเขาเลาะขึ้นมาจะพูดี่น้องเขาเลาะรัดเบิ่งหมู ผมเดี๋ยวจะมาซองเมือเหวเอาเลยนะเพราะว่าหมูมันเขากินบกบกอย่างังบกหลอนเก่านะเขานั่มแล้วหมูก่อนแต่ห้อยมันรุดชุดสวยเขาก็บกขาดั้มตอยแต่เขาก็ยังชินดั้มตออยู่มาซองมืงเอเหวเขาก่อนสังเกตพี่น้องเขาเสียใจแหงนี่พี่นอ้องเป็นใหม่นี่รถเหวเขาเลยเห็นไหนี่ มันเล้แหวโหมันรุดกับแหวบ่ได้เนาะประมาณเม็ดหนึ่งพี่น้องกับแหว่บังนี่สังเกตแหวเราลุ่มๆเลยบนหอยยิงพี่น้องลุ่มๆไลยแหละสีพาเป็เลาะเปเลาะลงเบิ่งนะแต่ว่าเขาไประวังแน่เลยพี่น้องเพราะว่ามูถือเก็บเนี่เขาเข้าม่อยากประมาทปันได้เขาสิน้ำลงเบิ่งนะบางทีมันตายกันนี่เข้าบ่มีมาเลยพี่น้องมาเลยมาบ่มีมานะ

โมคูเฮาอยู่ฮะชนนั้นอีกมูคูเฮากัแต่เขาไปห่างกันพมดแล้วพอมูถเจ็บเขาไปาจะห่างไปได้พีงเ่คนเขาบอมีมนะเนี่ตื่นาบางเนึ่งเลยนอโอยไม่ใเลยตื่นาดเดจปากแห้งเดอบออืไม่ใม่เลยเนาะ เห็นแต่ห่อมันพี่น้องนะห่ออันนี่ก็เยะกักยากนะโลดเลยพี่น้องเลยเอาของชินน้ำๆไปเลยแหละบางทีโสงห่อๆห่อก็ได้เพราะว่าเฮาก็ได้ห้องเสร็จทำงานเฮาอยู่มูอถือเจ็บอันตรายเลยแต่เราอยากให้ไปไกลกันบ้างได้ นี guys, ่เี่นดอกน้ำมานนีหนึ่งห้อยไปเย็ะกักยากนียห้างห้อยนี่ห้อยมันก็ยักยากลมไี่ยังไ้นะนี่เดี๋ยวมาไปดองนี่เ่อน้ำมันห้อยมันลงไปเรื่อยโอเคดูพ่น้องมันดุดเต็มบรรเลยนี่ มูตัวมันถือเจ็บบ๊อบันดีมันรอทะเลาะมาไกลเตอ่อจีนอ่ะบันีเัาทะเลาะตามสายหวยได้ป่ะอย่ามันนอนตามสายหวยตรงนี้มันเจ็บนะนี่หลังจากเทาเลาะลงมาเตอเถิงพี่น้องกับทีมงานเขาบอกให้ไปไกลปันไดเพราะว่ามูถือเจ็บเนี่ยบอบอบอให้เสียงปันได้เอาเมื่อยน้ำแล้วเขาก็บหมดเจอ เพราะว่าเ่าเลาะแล้วตามสายห่วยนี่ก็มันองเห็นเห็นแอ้วไอ้เ่าเลาะทางถ้าว่าเ่ามีม้ามาน,นั่มนี่ก็คือสิไข่แน่นะเพราะเ่าวโมมีม้านะเนี่เขาสิเลาะตามสายห่วเยเลยเพิ่ง,งพี่นอ้องเขาสิเลาะคลอยลงไปเลยแล้วไอ้ชิ่ยแต่เ่าก็ระวังไหมและสิเลาะลงเลยเลย อัน๋ได้มาเห็นบ่ดสังเจ้าฮะเจ้าลอยลอยช่างเถื่องเน้อชิลอยทับทับดาบทับห่วยเด้ออ่ามีสติใน่ได้เลยเอาขึ้นมาแต่เลาะตามสาห่วยเลยพี่น้องแล้วสิไประจบบางแหวของเขานะย่านว่ามันเสียรักมาเหยียบแหวเขาก็มีบบโม่เถื่อเจ็บนะเพราะว่าบอลบอลเ่ายิ่นนี่มีแต่แหวเขาเม็ดเขาเห็ดไปจอบเลย ไปลองเบิ่งมีเอันแวเฮาเห็นบ่พี่น้องมาจอบเบิ่งแวเฮาพี่น้องหลังจากมาจะนําหมูนี้บ่เห็นเพราะว่าฝนตกหนักเมื่อคืนตอนตอนเฮาสิมาเลยหานําห้อยมันยากเลาะตามหวยก็บ่เห็นันเป็นได๋เมื่อยอยู่บ่บ่ปนได๋ได้อยู่ เนี่ยทีมงานเขานำหมูขึ้นมาก็บ่เห็นเมื่อย์นำแต่เ้าจนหดซองโมนำพี่น้องก็บ่เห็นเจ้าหอยหอยไร่หอยแล้วบิ่งได้ไล้ด๋อเนาะแต่ตัวตัวเขายิ่งขันจักจักจักตายจะบางที่ตายแต่เขาบ่เห็นพลมันตกนะพลตกแต่ขึ้นลึกหอยเนี่ยเมื่อเนี้ยเอาเห็นหอยใหม่มัดมาจักนำหมูบ่พอเลยเขาสิไปห้าลัดแรงต่อพี่น้องหาเลาะยิงนกยิงก็หอกนัแล้วแต่สิ เราเมือ่อโตเมื่อแคมเขาเลยและวก็าบาค้ำบริษัทจิจฮอดทีมงานเขาทีมงานเขาเลาะหากินไปก่อนนะอย่างว่าเจอไก่ความทางก็ทันมันแต่ในตัวใหม่ยังลายเพี่น้องนะอยัางงามอยู่นีเป็นเขตดงใหญ่เท่านะั้น ขี่เห็นบ่นี้เราก็เลือกี่เสื้อแม่เอานะนี่ แล้วมาไคมาเจอเห็ดปวกพี่น้อง เอาละมาไกลเลยพี่น้องลมมันแห้งบริยิ่งลมแห้งอะไรโม่สิหอยยืนร่ลมแห้งอะไรพี่น้องเลยเพราะว่ามันลมมันบริเห็นยังเลยรลมแห้งอะไรรมแห้งของสิเผาลงเลย เราหอย่านใหม่ลมทับพวนลมมันแห้งเต็งผู้เนีนเก็บเมืองต่างเขาเชียงเมืองมแห้งแห้งๆเลยนี <c oughs> ่ก็เป็นเวลาหก <c oughs> คำเลยเปน็นรองหยางมามเมื่องเต่างเขาจัดการลงเลยเลยการไปห้ามูคูเข้าไปแล้ว ลบกือเก่าไปน้องเฮ้ย,อยโอเคลบพเพขาอยู่เชิงผู้บ่งคับเขายานใหม่ลบทับมานะแต่เขาก็จะคอยการเมื่อเลยคนระับทีมงานเขาอยู่บอล <c oughs> ตอนนั้นเขาจะขึ้นไปน้อง เป็นแบบแปดมองเอาสิริกาศลงเลยนะ,อะหอดบอนเลยพี่น่อยเมนื่อยไปมันล้มอะเล มวยมอยมอยนี่แหละบอลสินอนมั้แหละบอลนี่แหละได้ผลหรี่มัเป็นยังตีกับผลตกกนันเนาะุทเอาดังไพ่่เน่ยะไดดังไพ่ไหมนี่เรื่อวา่าอะไรเหาแล้วเลย น้าเหมือนมุม,ม,มนีเลยเด้ไปหาหญิงไปคิดที่ร้านหนึ่ง chúng cho cũng như vị thần di vân mọi vị thần di vân nói chưa chị thân phận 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 chị thân ามหนไม่กินเลยสาพาดย่อมันล้มได้ันแค่นนาหนไม่อาารป่าเลยเอาารป่าเข้ามาป่ามันต้องมาป่าัไปลวก ล่างใช่เลยด้เขามาป่าเขาบอตรงนี้นักในใดทับไงทับกซ้ำนี้มันกระเซะเขาดตัวนี้แหละอาหารเน็มอปร่งกำลังนกระเซะนี้มือนเขาบ่อนเขาเชนอ่อนี่น้อกมะแรงลยนี่ตตข้าวเลยมาตรการกับบระเทยอียง ทีมงานเขาเลยก็หิ้วเข่าอะไรเขาเลยกินเข่ากดเอากอดเอาจะนอนก็ซุกแล้วนี่น้ำน้ำน้ำน้ก้ำน้ำนัน้ดน้ำนนน้น้ำน้ำน้ำน้้ำน้้เนนนว้น้น้้า เาไปทมาป่าไปหูหูธรรมดาต้องันหูลายนอนแชมฝัน้มมาป้าผายมอดเนาะไม่ดับเลยคัญเลยเนาะผายวัดัดหายมัคิลงาตกินน้ท่าหัวนะกิน้มี่าน่าย่าแลน้ำแหลน้ำมันอึศเนาะมันเปทัดหายง่ายถ้าเอาทัดห่ายหน้าหีวแบบคนห่าวได้ย่างมืนหอดล็อกตั้ง วยตั้งนั้นอย่างเยบตไฟนะไฟสำคัญสุดีเราไปอยู่เลยไฟแสดงว่าเฮิร์ดังบัเนาะซัดนี่ลกมนดิซัดใหญ่นะซัดมันยากกาจะให้มันดแจนี่ยถ้าอย่าจะซัดไม่เป็นเฮิดังม่เป็นมม่มาม่เป็นเพาไม่เป็นมดังนี่ไม่เนาะม่ไม่หมอ ลุกมนเลไเนานันไม่เป็นดังเห็นยั้ก็ะมเข้าแค่ๆกยาื้อๆอยวมีบเดี๋บมีเงินนี่เนาะนั่งซื่อๆแบบนี้มาเลน่นนอนหดออะไรโอ้เข้าอะไรก็ได้กอดแล้วดจะได้กินเลยจะได้กินตั้ มันมนันบ้าโอ้โปวกดมอ้อาึให้ปวเนี่ยลอ,อ,อย่างไเพิ่งกับบน,น,น,นี่ตัวจะกินหัวตัดไปใช่ไหมมันหอมมันเขา ได้ตัวหนึ่งเลยเขาได้เราเปลี่ยนกันสอบมั่นใจกันเอาไหมนะตัสอบมันท้งน้ำก่อนใส่วายป่านีาก่กระรามน้ำไม้พ่างชุดยอดมหมดเลยมาปลาถือว่าบุได้ทารกระยานะเพื่น้องแบบนี้กระเซาะเขากินอยู่ป่านะหลังจากที่เราไป ลัดหมปไปนำหอยโมปลาไปนำหมูปลาตัวเขายิงถือเจ็บกับพี่น้องไปหากับเห็นนอกจากเขานัหมูมปลาแล้วแลครับเขาไปลัดแรงก็ไม่ได้เพราะว่ามันล้มพี่น้องก้านมากกับเห็นอะไยังหนั่งจากเขากินเขากินน้ำแบบเขาก็จะได้พักผ่อนแล้วสิพาทีมงานนอนอยู่นี่แหละนอนตยต้มใา้หอวยหน่อยแล้ก็สิเป็นจักฝนก็สชิตกบ่ตกฝนมเลก์เนี่ยคืออยู่ได้ฝนเลยเดี๋ยวจะไมาในคลิปต่อไปพี่น้องสุกดีสุขดีสุกดี นี่แหละบ่อนอ่อนฉีดอ่อนเป็นบ่อนนอนจอยเบาเหลาด้วยเลยนอนนี่ได้ทำซุ้มไว้เกินนี่นอนบนด้นไก่ชายหนาเลยนอนได้บนอ่อนนำหวยด้วยนอนฟังเสียงกบเสียงเขียดนี่เป็นบ่อนนอนบ่าวผู้ไทธหอยชาานักบ่อนถนมัดกันนบ่อนชิดฉ้นแนอห้องนอนนี่ระหัสสุดปูนในา